ครับ ผักกะแยงนานะครับผม ปลูกใส่ขันซามพลาสติกนะครับ งามครับ พอได้แกงใส่แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง งามอยู่เด้ครับ เราเอาต้นพันธุ์มันมาปลูกเอา มาชำเอา เดี๋ยวเตรียมอาหารปลาไปให้อาหารปลาอยู่โคกหนองนาก่อนนะครับ นี่เอาใส่ถังเลย ปิดอย่างดีครับ ป้องกันหมา หมาก็มากินนะครับอาหารปลา เพราะมันทำมาจากปลาแห้งเนาะ ประมาณนี้พอครับ ปลาเฮาบ่หลายปานใด นี่ครับ บรรยากาศตัดหญ้าออกแล้วก็โล่งเตียนเลยครับอันนี้ ครับ สวนผมมา หมามาถ้าก็เว้า เฮาบ่มีหมาจักโตนะครับ แต่ว่ามีแต่หมาแถวบ้าน เนี่ย ถั่วฝักยาวผม หลังจากใช้ปุ๋ยสูตรพิเศษผมไปก็ไม่มีเพลี้ยแล้วครับ ไปโคกหนองนาผมก่อน ตัดหญ้าไปเมื่อวานก็ตัดกกไม้ไปนำครับผม ต้นบักนาวขาดจุดเลย พอได้ฮ่มแล้วครับ พะยูง ไปดูกิ่งอ่อนต้นนี้พี่ พะยูงต้นพี่ เริ่มใหญ่แล้ว มาแล้ว จมน้ำ ขุดขึ้นมาปลูกเทิงเรียบร้อยครับ ถ่ายตัวเย่เลย อ่ะ ให้อาหารปลาก่อน สิบ่หลายคือโรงเรียนนะครับ ปลาสิบ่หลายคืออยู่โรงเรียน แต่ว่าก็ นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ปลาดุก พอได้ยม ได้ชมโฉม เดี๋ยวปลาตะเพียนก็ขึ้นมานะ มาแล้วครับ ปลาตะเพียนขึ้นมาแล้ว ยังไม่โตนะครับ ซ้ำฮักก็ซ้ำ 2-3 นิ้วพี่น้อง พอได้เบิ่งแยง มีความสุข เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ ที่นครพนมของเรา โอ้ ปลาบึกก็ขึ้นแล้ว ตีน้ำดังตุ้มเลย ปลาดุกใหญ่นี่ หัวชมพูนะ แม่ผมว่ามันแม่นปลาดุกบ่ มันปลากดคังบ่พุ่นนะ มันบ่ดำนะ เป็นชมพู น่าจะเป็นตัวผู้ครับ บ่ออกไข่เลยนะ นะครับ นี่ หัวใหญ่ๆ นี่ ปลาน้อยที่เอามาเลี้ยงใหม่ก็ขึ้นกินดีอยู่ครับ ฝูงปลาตะเพียน ชอบอย่างหนึ่งคือปลาตะเพียนมันมีความเร็วครับ มันเอาตัวรอดจากปลาใหญ่ได้ เลี้ยงแล้วบ่ค่อยโดนปลาใหญ่กิน เอาไปทำส้ม ปลาส้มได้ นึ่งได้ อร่อยเหมือนกันนะครับ ปลาตะเพียน อยู่เขื่อนป่าสักเนี่ย เขาทำปลาตะเพียนไร้ก้างย่าง ก็เอาแหนบดึงออก ดึงออก ดึงออกนะ เดี๋ยวไปให้ฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ อยู่ตามหญ้านะ มันก็กินหญ้านำครับ นะ ขึ้นมากินแล้ว <coughs> เนี่ย มาแล้วครับ มาแล้ว เนี่ย ปลาตัวเล็กที่ผมปล่อยใหม่ เขาก็อยู่ตามพงหญ้าเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเห็นงูตัวหนึ่ง จัดการบ่ทัน แต่ว่ากินปลาตะเพียนบ่ค่อยทันนะครับ ตะเพียนมันเร็ว อันนี้ปลากระดี่ด้วยนะฝั่งนี้ เดี๋ยวครับ กล้วยหอมผมก็สุดยอดแล้วครับ ท่วมหัวแล้วครับ ใหญ่ไวขนาดหน้าฝนนี่ ท่วมหัวแล้ว เดี๋ยวคงจะได้กินผลผลิต ปลาดุกตัวนี้มากินอยู่ไกลๆ ก็มีความสุขดีนะครับพี่น้อง ว่างๆ ก็ขุดไว้นะครับ บ่อโคกหนองนา สระน้อยๆ ไว้หลังบ้าน พอได้เลี้ยงปลาไว้เบิ่งไว้กิน เป็นชีวิตสโลว์ไลฟ์ง่ายๆ ครับผม ปลูกพวกข้าวพวกหยังไว้ให้มันปลากินฮาก เพราะปลาบางพวกมัน อย่างปลาตะเพียนนี่มันกินพืชครับ ให้มัน นี่ครับ ดูปลาดุกตัวนี้ครับ มันคือปลากดคังนี่เด้ สีออกชมพูครับผม บ่ได้ย้านคน <laughs> กินงาบๆ อยู่ ตะเพียนก็อีกจัก เข้ามกรา กุมภานี่ก็น่าจะพอปิ้งแล้วครับนี่ ตอนนี้ส่ำ 3 นิ้วแล้ว ยังบ่ทันมัน ต้องช่วงข้าวใหม่ปลามันน่ะ ในการ <coughs> ธันวา มกรา หน้าหนาวนะครับ มีปลาปิ้งแล้ว สิเบ็ดเอา มื้อละโตสองโตนะครับ โอ้ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว ปลาบึกขึ้นแล้ว ตรงนั้น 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 ปลาใหญ่เริ่มขึ้นแล้วครับ เนี่ย ปลาบึกนี่ ตัวนี้ บึบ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 ขึ้นมาแล้ว ปลาดุกตัวนี้กินขนาด เหมือนปลากดคังอะไรสักอย่าง ผมจำ มีตัวสีชมพูเลย เฮาให้อาหารมันดีๆ มันก็บ่กินกันครับ นั่นปลาบึกตัวนี้ เริ่มใหญ่แล้ว ปลาบึก ตัวละ 5-6 โล จั่งเอาขึ้นมาลาบ มา ปลาบึกขึ้นนี่ละ บุ๊บ บุ๊บ อ้อ ปลาสลิดตัวนี้ นี่ครับ บรรยากาศโดยทั่วไปครับ กล้วยก็โตแล้วครับพี่น้อง ออกน่องออกหยังขึ้นมาหลายต้นแล้วนะครับ มีต้นเล็กเสริมขึ้นมาแล้ว โค่นละสองสามต้นละ ฝั่งนี้ก็มีตะเพียนนะครับ อยู่ในป่าหญ้า กินอาหาร ปลาเล็กปลาน้อย ถ้ามันออกลูกนี่ โอ้ สนั่นเลยตะเพียนนี่ คืออยู่โรงเรียนนี่หลายคักครับ ออกลูกเสริมขึ้นมา ดูแล้วมีความสุข เดี๋ยวมันหลายเนาะ ปุ๊บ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  แต่มันบ่มีต้นหญ้า อยู่โรงเรียนต้องเอาเข้าไปหว่านฮิมสระ ให้มันเกิดต้นหญ้าขึ้นมา ให้มันกินฮากกินหยัง หรือบ่ซั้นก็เอาจอกเอาแหนไปลอย แต่ว่าไอ้เนี่ย มันก็กินดีครับ ผักกระเฉด แต่ว่าถ้ามันบ่กินแล้วมันสิหก จับปลายาก ทางนี้คือบุบบุบบุบ ปลาบึกขึ้นอีกแล้วทางนี้ พริกกะสุกเต็มต้นนะครับพี่น้อง สนุกกินกับตำบักหุ่ง เอาไปทำอาหารได้ ยังบ่ได้เก็บครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะให้แฟนมาเก็บ โอ้ยครับ ปลาบึกผมตัวนี้ ตื่นผมเลยนะ ขึ้นกินอาหาร ตะเพียนเนี่ยรู้สึกจะโตอ้วนดีครับ ถึงแต่ตัวยังไม่ใหญ่แต่ว่าอ้วน ถ้าส่ำฝ่ามือมื้อใดแล้ว โอ้ ได้การแล้วล่ะ ได้ความรู้เพิ่นว่าเลี้ยงแบบโคกหนองนานี่มันโตเร็วเพิ่นว่า ปลาใหญ่เร็ว เพราะมันมีหม่องให้มันเล่นพร้อมนะครับ ต้นหญ้าต้นหยังกินไปนำ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวังคำแฟมิลี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ